ญาญ่าประกาศลั่นทำสิ่งนี้กับณเดชน์ไม่ได้หากทำฝ่ายชายจะมีปัญหา นับถอยหลังเตรียมเริ่มต้นชีวิตคู่เป็นอย่างทางการสำหรับญาญ่าและณเดชน์หลังคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานกันไปไม่นาน โดยฤกษ์วิวาห์จะจัดขึ้นในปี 2568 เพราะว่าปีนี้ถึงกลางปีหน้าญาญ่ามีถ่ายหนังยาวๆ ทางนี้ตั้งใจว่าจัดสองประเทศคือไทยและนอร์เวย์บ้านเกิดของฝ่ายหญิง ล่าสุดสาวญาญ่าได้ไปร่วมทริปวิ่งมาราธอน ณ อุทยานประวัติศาสตร์ จังหวัดสุโขทัยพร้อมได้ให้สัมภาษณ์ถึงว่าที่สามีณเดชน์ว่าถ้าได้วิ่งด้วยกันก็จะตีกันและทะเลาะกันตลอด จึงไม่ค่อยชอบไปออกกำลังกายด้วยกันวงเล็บวิ่ง นี่เป็นสิ่งเดียวที่ไม่ทำด้วยกัน อีกอย่างเพราะเรารู้สึกว่าเกรงถ้าไปวิ่งแล้วเขาถอยตนเองเพื่อที่จะรอเรา จึงอยากจะไปวิ่งคนเดียวดีกว่า